ม จะได้ไหมเนาะเนาะ ครั้งแรกนะคะที่ Boonlert จะไลฟ์ หลังจาก <laughs> หลังจากครบ หนึ่งพัน คนติดตามนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง Test Test ค่ะ ดูซิว่ามันจะขึ้นไหมหนอ สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องทุกๆคน เห็นบ่น้อค่ะพี่น้อง เข้ามาทักทายกันหน่อยเด้อจ้า ตื่นเต้น <laughs> Test ด้วยค่ะพี่น้อง test มีคนเห็นบ่น้อจ้าพี่น้องจ้า หลังจากที่ เราไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วนะจ๊ะ ก็เลยลองมึงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือการทดลองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ถ้าขึ้นได้เดี๋ยว Boonlert สิขึ้นนะจ๊ะ เอ้า เห็นมีหนึ่งคนขึ้น ทักทายได้นะจ๊ะ อ๋อแสดงว่าคนอื่น สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า บุ้ย เขามาทักทายได้เด้อจ้า ว้ายสวัสดีค่ะคุณวิมล <laughs> ดีใจดีใจ <laughs> ดีใจนะคะเพิ่ง ป๊าดกำลังขึ้น ได้เทื่อแรกเลยนะคะที่ ครบ หึ คือบ่ขึ้น อ๋อ Wi-Fi ไม่ถึงใช่ไหมคิดว่า <laughs> ทดลองไลฟ์เหมือนกันแต่ว่าทำ แต่ทำไม่เป็นค่ะ เนี่ย Boonlert ก็ลองนะคะแต่ อันเนี้ยก็เหมือนกับว่า เพิ่งจะเพิ่งจะ ครบหนึ่งพันคนก็ ก็เลยลองลองทำดูเนาะ มันไม่ได้ทำไมไม่รู้เนี่ยมัน ข้อความมันขึ้นเป็นบางครั้ง หายไปแล้วอ่ะ อ๋อเราต้องดูตรงนี้เหรอ เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นมันมันขึ้นขึ้นหยุดหยุด หรือว่า Wi-Fi มัน มันไม่พอเนาะนี่เนาะ ไปหาที่ก่อนนะจ๊ะ <laughs> เอาเอาเอา เอา ยังชมอยู่ค่ะขอบคุณมากค่ะ หาที่ก่อนเพราะว่าที่ตรงนั้น <laughs> ที่ตรงนั้นสามีดูทีวีก็เลยกลัว กลัวโดนบล็อก สวัสดีค่ะน้อง น้องไส้บ่หรือน้องเอ่ออุเนาะนี่เนาะเอ้าทำไมมันไม่ขึ้นข้อความ มันไม่เห็นเด้นี่มันขึ้นขึ้นหยุดหยุด ล่องไหลเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มาอยู่ในครัวนะจ๊ะ นั่งบ่นั่งนั่งลองเบิ่งเบิ่งมันขึ้นบ่ มันภาพภาพชัดไหมคะคุณวิมล อยู่ใส่เนาะนี่เนาะ เนี่ยมันไม่ขึ้นข้อความมันต้องเข้ากดเข้าไปดู บุ้ยครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย <laughs> ครั้งแรกแล้วก็ขอบพระคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามให้ Boonlert และก็เป็นกำลังใจให้ Boonlert ตลอดมานะคะ ครบ หนึ่งพัน แล้วนะคะก็ ไลฟ์ครั้งแรกที่ว่า มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน นะคะก็เลยลองไลฟ์ดูนะคะ ของคุณบุญกดไลค์ในแอปภาพชัดค่ะ อ๋อขอบคุณมากค่ะ เออเขาเขียนว่าไงอ่ะอันเนี้ย Alle Miss Thai ลุงเกิดอุ้ยมันเป็นภาษาเนี้ยใครจะไปอ่านออก ภาพชัดมากใช่ไหม มันไม่ขึ้นมันขึ้นแค่นี้เองอ่ะ มันโชว์แค่นี้แล้วมันก็หายไปจริงๆด้วย ดีใจนะคะที่ขึ้นไลฟ์ได้ เหลือตั้งชั่วโมงตั้ง ตั้งสามพันเท่าไหร่นะ สามพัน สาม สามพันสี่ร้อยนะคะชั่วชั่วโมง <laughs> ยังไม่ไปถึงไหนเลยค่ะ คนติดตามก็ไม่ไม่ขึ้น มีอยู่หนึ่งพันกับสิบ สิบกว่าคนแต่ว่าหน้าข้างหน้านั้นโชว์แค่ หนึ่งพันกับสิบคนเออแปลกดี เพราะว่าอีกเออเขาเรียกอะไรนะ สตูดิโอ เขาโชว์หนึ่งพันกว่าคน แต่ข้างนอก ข้างหน้าเขาโชว์หนึ่งพันสิบคนมันแปลกมากเลยอะ เพราะว่า เออ Boonlert ไปกดอะไรผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะมันไม่โชว์แล้วก็ตรงข้อความมันก็ ตรงข้อความมันก็ไม่ไม่โชว์ว่ามีใครมาดูเรา ขอบคุณมากค่ะ แอป ภาพชัดค่ะอ๋อ ตอนนี้มีสองคนนะคะที่ชม เอาอันนี้ตอนนี้มันขึ้นมันขึ้นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็ข้อความมันจะไม่ไหลเหมือน คือมันจะแวบไป ยอดซับ ยอดซับสองพันกว่าแต่เวลา อีกนานกว่าจะสำเร็จ <laughs> บางครั้งก็ท้อบางครั้งก็คิดนะคุณวิมล <laughs> ไม่อยากจะเล่นแล้วเพราะว่ามันต้องใช้เวลามากเลยต้องมานั่ง เอ่อชมแล้วก็มานั่งอัปเดตอุ้ยสารพัดเลย เมื่อก่อนนี่สนุกมากๆตอนทำครั้งแรกเนาะ แต่พอหลังมากดอันนั้นอันนี้เข้ามาเยอะแยะก็เลยโอ้เริ่มจะท้อแล้ว แล้วก็มันมันมีช่องทางแบบว่ามีคนเข้ามาบอกเนาะมีช่องทางลัดอะไรประมาณว่าอย่างรวดเร็วอะไรประมาณนี้ Boonlert ก็ไม่ชอบอะเนาะแบบนั้น เออมันมีอยู่นะ แล้วก็เหมือนกับว่าให้ขึ้นไลฟ์บ่อยๆมันไม่มีเวลา บางคนเขาก็เปิดเพลงไว้เนาะมันก็ได้ชั่วโมง มันก็ได้ชั่วโมงเหมือนกับว่าเออเขาก็เก็บชั่วโมงได้ เหมือนกับว่าได้เร็วกว่า เปิดมาจะเป็นปีละตั้งแต่เดือนกรกฎา จนปีใหม่จะถึงกรกฎาอีกแล้วยังไม่ถึง พันชั่วโมง <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ลองทำดูค่ะนะคะพี่เอ่อเอ่อเมื่อก่อนน่ะ Boonlert ก็ไปไลฟ์ของ StreamYard หรืออะไรนี่แหละเอ่อหรือว่าอะไรนะอีกแอปหนึ่งอ่ะ แล้วก็ใช้คอมใช้คอมไลฟ์ก็โอเคไม่ต้อง ไอ้นี่แต่ไอ้เนี้ย คืนถึงหนึ่งพันแล้วลองไลฟ์ดูเนี่ยครั้งแรกอะละลองตั้งหลายครั้งนะเพิ่งจะได้วันนี้ค่ะ แล้วก็ตกใจเพราะว่าเออลองทำดูอีกเครื่องนึงไม่ได้แต่เครื่องเครื่องเก่าอันเนี้ยได้ ได้เฉยเลยไอ้เครื่องที่อัปเดตบ่อยๆไม่ได้เครื่องนั้น แต่ดันมาได้เครื่องเก่านี่เออแปลกมาก <laughs> ตกใจ พอบอกว่าหนึ่งสองสาม แสดงว่าได้แน่นอนว่างั้น บางครั้งเหนื่อยมากๆค่ะเหมือนกับว่าเราก็ไม่มีเวลาไปเยี่ยมเพื่อนๆเนาะเอ่อเขามากดติดตามให้เราก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆแล้วก็ไล่ไป เอ่อบาง บางวันไปได้ไม่เยอะแล้วก็ เอ่อบางทีมันก็มันมันเกินเวลาที่เราเหมือนกับว่าเรา เราไปทำไอ้นั่นให้เขาอะเนาะ เออมันเหมือนมันผิดปกติอะมันก็ เอ่อพี่ยูเขาก็ก็ฉลาดใช่ไหม ดูได้ไม่นานแล้วก็กดซับให้ให้คนที่มาติดตามเราอะได้ไม่เยอะได้ได้ไม่หลายคนเนาะแต่ละวันอะ ได้ วันละสองสามคนอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยช้า แต่ไม่ได้ไปหาคนใหม่เลย <laughs> มีแต่อัปเดต เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยขยันเหมือนแรกๆเมื่อก่อนนะโอ้ขยันมากเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะจะเริ่มท้อแล้ว ของวิมลต้องไปไลฟ์หลังบ้านค่ะอ๋อเหรอคะ เนี่ยอันนี้มันก็ผิดอยู่เออมันมันมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าเรา เออพอ พอมีข้อความมันถึงขึ้นแต่ถ้าไม่มีข้อความมันก็ไม่ขึ้นเนาะ เหมือนแบบ มีคนเขียนมามันถึงโชว์ว่าโอเคมีคน เอ่อส่ง ข้อความมานะอะไรเงี้ยเหมือนกับ ตอบ ตอบแชทกับเราอะ มันถึงขึ้น มันก็ไม่ได้โชว์ให้เราดูตลอดเนาะ อืม เดี๋ยวจะเอาอีกเครื่องหนึ่งลองเข้าไปดูว่า เอ้ามันเห็นอยู่นี่เนี่ย คนอื่นเขาข้าม ไอ้นี่ไปถึงไหนแล้วทำพร้อมๆกันเขาข้ามไปถึง ดาวอังคารแล้วตัวเองยังอยู่ดาว <laughs> พฤหัสอยู่เลยดาวพระศุกร์ โหได้เฉยเลยวันนี้ <laughs> ขอกำลังใจหน่อยนะคะ อัปเดต เอ่อ ไปเที่ยวเกาะยาวมา หน้าแอปทำไม่ได้เหมือนมือถือ เอ่อ อะไรนะ เหมือนมือถือไม่รองรับค่ะ อ๋อ ไม่รองรับเหรอคะ ดู ของคุณวิมลไม่ ไม่ ไม่ได้เหรอคะ หรือว่าไง แล้วเขาขึ้นคู่กันยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เห็นเขาขึ้นทีละห้าหกคน สี่ห้าคนอะไรประมาณเนี้ย เขาขึ้นยังไงก็ไม่รู้ Boonlert ก็ไม่เคย เดี๋ยวต้องไปศึกษา เนาะ เนี่ย เดี๋ยว เขาเปลี่ยนยังไงอะทีนี้ <laughs> นี่ เราจะลองเข้าไปนะคะ มือถือไม่รองรับ เฮ้ย อ้าว มี มี เอ้า ใครเนาะ นี่ สามคนกับตัวเองนะคะ มีคุณวิมลแล้วก็สงสัยจะน้อง น้องสะใภ้แน่เลยอีกคนหนึ่ง ขอต้อนรับ อะไรอ่ะ มันค้างไหมคะ อ๋อ มันช้า โอ้ยไม่มีอะไรพูดอ่ะ เวลาเขาขึ้นเพลงเขาขึ้นยังไงเนาะ ถ้าเราไม่พูดเราไม่ถนัดพูดเนี่ยเวลาเราขึ้น เออเขาใส่เพลงอะเนาะ เขาจะทำยังไงกันเนาะ พี่น้องเอ๋ย จะทำไปถึงฝั่งกับเขาไหมเนาะแบบนี้นี่ คุณวิมลได้คนติดตามตั้งสองพันแล้วโอ้ดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ถึงนะคะไลฟ์ไอ โพสต์บ่อยๆเดี๋ยวชั่วโมงก็ได้เองอีกอีก มี คนติดตามเยอะๆแบบเนี้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวแหละของ Boonlert ยังได้แค่ พันนิดๆ <laughs> พันนี่ก็ทุรักทุเล ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะ เราไปเที่ยวเราก็ลงสารพัดอย่างเลย เวลาจะไม่ไม่ไม่ได้เจาะจงว่าต้องลง เอ่อ อย่างเดียวอันนี้คือแบบ ได้หลายแบบเนาะก็คือไม่อยากให้เบื่อ เดี๋ยวจะไล่ตอบเอ่อคอมเมนต์นะคะ ไอ้คลิปเก่าๆบอกนะขอแน่พี่น้องเอ้ยไปได้เบิ่งแน่ มันฮ้อนมันฮ้อนได้อยู่ในนี้มันไม่มีแอร์ ไปเกาะยาวก็สนุกนะคะใครอยากไปเที่ยวเกาะยาว ก็มาเที่ยวได้นะคะ ค่าเรือถูกมากเลย หนึ่งคนร้อยยี่สิบบาท เดินทางไปใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ไม่ได้จับเวลาแต่ว่ากะประมาณเอานะคะ เพราะว่าขึ้นเรือแปดโมงครึ่งไปถึงที่นู่นสิบโมงครึ่ง เฮ้ยสองชั่วโมงหรือเปล่า เนาะ สองชั่วโมงสิ แปดโมงเก้าโมงครึ่ง เอ้ยถึงที่นู่นสิบโมงค่ะสิบโมงก็ชั่วโมงครึ่ง ไปที่นู่น รถค่ารถมอเตอร์ไซค์กับบวกกับคนขับก็สามร้อยบาท อยากไปอีกไปเที่ยวเกาะยาวนี่เป็นเป็นเกาะที่แบบว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลย แต่ไปแค่วันไปนอนค้างแค่คืนเดียว มันเป็นมันเป็นเกาะที่ว่า ยังไม่มี ยังยังไม่เจริญเท่าไหร่อะเนาะเหมือนกับว่า ยังไม่มีใครไปสร้างตึกเยอะแยะอะไรเหมือนเกาะ เกาะภูเก็ตภูเก็ตนี่ตึกเยอะแต่ที่นู่นแบบธรรมชาติยังเหลือเยอะอยู่นะคะ ยังไม่บูมเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดมีฝรั่งเข้ามานี่ฝรั่งก็ไปเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะที่นั่น ก็อยากให้ เอ่อใครที่มีโอกาสก็ไปเที่ยวนะคะที่ที่เกาะยาวเนาะ เพราะว่าเพื่อนก็อยู่ที่นั่นก็ราคาห้องก็ไม่แพงนะคะ ตอนนี้ ราคาห้องถูกมาก ไปกินอาหารทะเล สดๆไปดูปลา โหตอนขาวันกลับได้เห็นปลานะ ชายทะเลโหแบบเป็นฝูงเลย สวยมากๆนะคะ ที่นั่น ติดใจจะไปอีกอยากได้ อยาก อยากไปกินขนมบ้าบิ่นขึ้นชื่อของเกาะ เกาะยาว แต่ <laughs> ต้องรอคิว รอคิวยาวมาก ขนมขึ้นชื่อของเกาะยาวอร่อยมากๆเห็นเขาบอกลือ โอ้โห แบบเขาลือกันนะคะว่าอร่อยมากที่นั่น แล้วก็ปลาชิงช้างนะคะแต่ไม่ได้เลยสักโล <laughs> เพราะว่าเขาไม่ออกเรือวันศุกร์นะคะไปตรงกับวันศุกร์ก็เลยไม่มีปลาให้ซื้อนะ แต่เวลากินอาหารเนาะของทะเลเนี่ย สดมากๆอาหารสดปูสดปูม้านี่สดๆเลยนะคะเนื้อหวานๆส้มตำอร่อยแล้วก็ขนมจีนนี่อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบอก เสียดายไปแค่ ระยะเวลาสั้นนิดเดียว เดี๋ยวมีโอกาสจะไปอีกนะคะ เพราะว่า Boonlert กลับเยอรมันก็ประมาณวันที่สิบสามมีนา แต่ แต่ว่า สามีจะรอจะลองต่อวีซ่าอีกสักเดือนหนึ่งไม่รู้จะได้หรือเปล่า อืม ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะได้หรือไม่ได้เพราะว่าวันที่หนึ่งที่สองนี่ยังเข้าไปไม่ได้เพราะว่าตม.บอกว่า คนที่เขาอยู่ที่นี่เขาจะเข้าไปทำ ต่อนี่เยอะก็ให้ไปหลัง หลังจากนั้นประมาณ สามสี่นี้ได้ ก็ต้องรอดูนะคะว่า Boonlert จะ อยู่เมืองไทยต่อได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้องกลับวันที่สิบสามมีนาเนาะกำหนดกลับ เพราะว่ามาสามเดือนนะคะมาเมืองไทยครั้งนี้มานานมากเพราะว่าติดโควิดเนาะเหมือนกับ ถึงจะจะอยู่เยอรมันเราก็ทำงานไม่ได้เพราะว่าเขาล็อกดาวน์เขาเขาไม่ให้ทำงานนะคะ แต่รู้สึกว่าวันที่หนึ่งนี้เขาจะเปิดให้พวก ช่างตัดผมอะไรพวกนี้เปิดก่อน เอ่อร้านนวดนี่อาจจะเป็นบางเขตหรือเปล่าไม่แน่ใจ ยังไม่ได้ติดตามข่าวเลย เดี๋ยวเขาจะประชุมวันที่สามนี้รู้สึกว่าต้องรอดูต่อไปนะคะ อยู่ที่นี่ไม่ได้ทำงานก็เซ็งเหมือนกัน <laughs> คิดถึงเยอรมันแล้วค่ะ แต่ถ้ากลับไปที่นู่นก็ไม่ได้ทำงานก็ ก็ไม่รู้จะทำอะไรอีกเหมือนกันเนาะแล้วก็ เออแต่อากาศมันก็ดีกว่า ที่นี่มันเริ่มร้อนแล้ว มาอยู่เมืองไทยใช้เงินเยอะกว่าอยู่เยอรมันอีก อยู่อยู่เยอรมันนะ อาทิตย์หนึ่งซื้อของครั้งหนึ่ง อยู่ที่นี่ซื้อทุกวันเลยจ่ายเงินทุกวันเปลืองกว่าอยู่เยอรมันอีกนะคะขอบอก <laughs> จริงๆ มาคิดคิดดูแล้วแบบอยู่ที่นี่เนี่ยใช้เงินเยอะกว่าอยู่เยอรมัน เพราะว่าที่นี่มันมันซื้อของได้สะดวกสบายเนาะแล้วก็เวลาเราไปไหนเห็นอะไรเราก็ซื้อซื้อซื้อแต่ที่นู่นเขาเหมือนเราไปเก็บเงินจริงๆค่ะ ที่นู่นอ่ะ อืม ใครมาเป็นเพื่อนเราหน่อย <laughs> ถ้าไม่มีใครก็จะลงแล้วนะจ๊ะ ยี่สิบสองนายี่สิบสามนาทีแล้ว เดี๋ยวอีกให้ถึงครึ่งชั่วโมงเดี๋ยว Boonlert จะลงแล้วนะจ๊ะ ก็วันนี้จะลองไลฟ์ดูเฉยๆนะคะ test แต่ถ้า Boonlert ไลฟ์ได้เดี๋ยววันหน้า Boonlert จะไปที่ทะเลนะคะ แล้วก็จะพาไปชมวิวสวยๆนะคะไลฟ์ที่วิวสวยๆแล้วกันเนาะ ท่านผู้ชมจะได้ดูแบบไม่ไม่น่าเบื่อ โอเคนะคะ อีกสองนาทีเดี๋ยว Boonlert จะลงแล้วนะคะ เอาไว้เวลา Boonlert ไปเที่ยวเอ่อริมทะเลหรือว่าดูพระอาทิตย์เดี๋ยว Boonlert จะไลฟ์ให้ชมนะคะว่าเอ่อเวลาเราไปเอ่อเห็นอะไรแบบสวยๆเราก็จะมาแบ่งปันเนาะไว้แบบนั้นดีกว่าเนาะจะได้ไม่น่าเบื่อ Boonlert ก็พูดไม่เก่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพูดไทยได้บ้างตกลาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อายเหมือนกันเนาะเดี๋ยวจะลองศึกษาดูว่าเวลาเอ่อไลฟ์แบบมีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยมี music อย่างเดียวไม่ต้องพูดอย่างเงี้ยเขาทำกันแบบไหนเนาะจะได้ชั่วโมงแล้วก็จะได้ถึงฝั่งเร็วๆตอนนี้ Boonlert ยังยังไม่ถึงฝั่งนะคะ เพราะว่าเหลืออีกนานมากเลย เป็นเท่าไหร่อ่ะ เหลือต้อง สามพัน กว่า กว่าชั่วโมง <laughs> เป็นกำลังใจให้ Boonlert ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม Boonlert ก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ เอ่อ ส่งหัวใจแล้วก็คอมเมนต์มาให้ Boonlert เอ่อ ตลอดมานะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พรุ่งนี้ก็ขอให้เฮงๆนะคะ วันพรุ่งนี้ก็คือวันรวยนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ฝันได้ เอ่อ เอ่อ หกตัวตรงๆนะคะ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลงแบบไหนอะทีเนี้ย ฮะ เขาลงแบบไหนคะ ท่านผู้ชมจ๋า เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไป เขาลงแบบไหนเนาะ อ๋อ อันนี้มัน เขาลงแบบไหนอะทีเนี้ย ลงไม่เป็นนะคะพี่น้องจ๋า อ้าว <laughs> ชัด ปีเตอร์ eine Minuten โอ้ยลงไม่เป็นค่ะ I want to stop where I can stop.
Doch, da unten vielleicht hat es da unten.
นี่ คุณว่า
Mhm.
นี่
Mhm. Mhm. Ja,
นี่เหรอ
okay.
โอ เค
No, wenn du, ja, wenn du fertig bist, okay.